สวัสดีครับสมาชิกสมาคมวิชาชีพสาธารณสุข สมาชิกสภาการสาธารณสุขชุมชนทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Takana Talk ครับรู้จริงเรื่องวิชาชีพนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะครับ เป็น EP ที่ไม่เครียดนะครับเอาเบาๆนะครับ ว่าด้วยเรื่องสภาไหนเขียนข้อบังคับได้ดีที่สุดนะครับ ท่านที่เรียนกฎหมายนะครับท่านก็จะทราบนะครับว่ากฎหมายนั้นมีหลายประเภทนะครับแต่ละประเภทก็มีศักดิ์ที่ไม่เท่ากันนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าการเขียนกฎหมายนั้นนะครับกฎหมายที่เป็นกฎหมายหลักก็จะไม่สามารถลงในรายละเอียดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกฎหมายรองนะครับ ที่จะเป็นส่วนขยายของกฎหมายหลักนะครับ โดยศักดิ์ของกฎหมายก็จะเรียงลำดับดังนี้นะครับ1คือรัฐธรรมนูญนะครับ2คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ3คือพระราชบัญญัตินะครับ4พระราชกำหนด5พระราชกฤษฎีกา6กฎกระทรวงนะครับ7ข้อบังคับ8ระเบียบ9ประกาศนะครับแล้วก็มีศักดิ์ ตามลงไปอีกก็แล้วแต่ว่าในแต่ละองค์กรนะครับจะลำดับศักดิ์ ของกฎหมายยังไงนะครับ ทีนี้การจัดลำดับศักดิ์ของกฎหมายนี้นะครับก็เพื่อเป็นการแก้ไข ปัญหาในกรณีที่กฎหมายมีความขัดแย้งกันนะครับ ก็จะให้กฎหมายที่มีศักดิ์ต่ำกว่านั้นเป็นโมฆะนะครับก็คือกฎหมายที่มีศักดิ์ต่ำกว่าจะขัดแย้งกับกฎหมายที่มีศักดิ์สูงกว่าไม่ได้นะครับ ในตัวพรบวิชาชีพสาธารณสุขของเราก็เช่นกันนะครับในตัวมาตรา 22 นะครับมาตรา 22 แห่งพรบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน ก็จะกำหนดให้สภาเนี่ยออกข้อบังคับนะครับซึ่งเป็นกฎหมายรองนะครับไม่น้อยกว่า15ข้อบังคับนะครับซึ่งถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะครับ กฎหมายที่ข้อบังคับนะครับของแต่ละวิชาชีพนะครับสภาวิชาชีพก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับก็ลอกๆกันมานะครับเพราะว่าโดยอำนาจหน้าที่แล้วสภาก็จะมีบทบาทหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ ในช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการสภาตามบทเฉพาะกาลนะครับก็ เป็นคนที่ยกร่างนะครับข้อบังคับระเบียบประกาศนะครับ ทุกตัวของสภานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสได้อ่านข้อบังคับระเบียบประกาศของทุกๆสภาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเราได้อ่านปุ๊บเนี่ยเราก็จะพบว่า ในส่วนของข้อบังคับนะครับ ของแต่ละสภาวิชาชีพต่างๆนั้นก็จะแบ่งออกเป็นองค์ประกอบหลักๆอยู่2ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นแกนนะครับก็คือทุกสภาวิชาชีพก็จะ เหมือนกันคล้ายกันนะครับส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นองค์ประกอบนะครับ ก็แต่ละสภาก็จะมีความแตกต่างกันไปตามอัตลักษณ์และก็มุมมองของแต่ละวิชาชีพนะครับซึ่งถ้าหากถามว่าสภาใดนะครับเขียนกฎหมายเขียนข้อบังคับได้ดีที่สุดนะครับผมในฐานะที่ได้อ่าน ข้อบังคับนะครับในทุกๆสภานะครับก็ บอกได้เลยว่าสภาการพยาบาลนะครับเป็นสภาที่เขียนข้อบังคับได้อย่างละเมียดละไมที่สุดนะครับ อ่านและมีความชัดเจนครบถ้วนแล้วก็ไม่ต้องตีความนะครับ สภาของเรานี่เป็นสภาที่เกิดขึ้นใหม่ครับ เพราะฉะนั้นการผูกมิตรการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสภาอื่นๆบนพื้นฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับโดยเอาผลประโยชน์ของสมาชิกและประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อจะ ทำปัจจุบันแล้วก็วางแผนสู่อนาคตนะครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์นะครับกำหนด vision ของบริษัทว่า ขอเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ที่มียอดขายอันดับ 2 ของโลกนะครับรองจากบริษัทฟอร์ดนะครับ มาดูตอนนี้สิครับ บริษัทรถยนต์โตโยต้าเป็นบริษัทรถยนต์ที่มียอดขายอันดับ 1 ของโลก เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับประเทศจีนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนก๊อปปี้นะครับเป็นดินแดนที่ผลิตสินค้าคุณภาพต่ำนะครับ แต่ด้วยการวางแผนอย่างเป็นระบบ การพัฒนาประเทศด้วยหลักวิศวกรรมย้อนรอยนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reverse engineering นะครับ ตอนนี้ประเทศจีนเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจของโลกนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจการทหารวิศวกรรมและก็เทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับสภาของเราเป็นสภาที่เกิดขึ้นใหม่ อย่าอายที่จะเรียนรู้จากสภาวิชาชีพอื่นๆอย่าอายที่จะยอมรับว่าเรายังสู้เขาไม่ได้ สภาต้องนำศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารนำมาใช้นะครับเช่น กระบวนการ benchmarking learning and growth AIR หรือว่า ศาสตร์อื่นๆนะครับนำมาประยุกต์ใช้กับสภาของเราเพื่อที่สภาของเราจะเป็นสภาชั้นแนวหน้าของสภาวิชาชีพด้านสุขภาพในอนาคตนะครับ ผมมีความคาดหวังว่า สภาของเราจะเป็นสภาที่ มี ความก้าวหน้าในอนาคตนะครับก็ขออนุญาตแลกเปลี่ยนกับสมาชิกเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ